ริญพรสาธุชน วันนี้อาตมาภาพธรรมเตโช ก็ได้มาเรียนภาษาขอมบาลีเนี่ย มาเรียนถอด อยากจะรู้ว่าอ่านว่าอะไรก็เลยลองอ่านคร่าวๆนะ ก็ไม่เชิงปักหลักปักใจว่ามันจะถูกต้อง แต่รู้ว่าตัวนี้คือตัวนะ นะ นะแน่นอนเกี่ยวกับนี่แหละ ที่เขาทำไอ้หน้าทองกันเนี่ย เขาก็ใช้สัญลักษณ์นี่แหละ ทีนี้มาดูตัวแรกที่เราจำได้ คือจำได้ว่าตัวนี้เป็นนะ แต่อันนี้ก็ถอดเอง พอถอดเองจะได้คำว่าจุจะ แต่ว่ามันก็จะเขียนในลักษณะที่อ่านยาก ทีนี้อันนี้นะเป็นตัวลึ อันนี้ก็จะเป็นตัวทุ พอตัวนี้เป็นตัวทุ อันนี้ก็จะเป็นตัวงะ แต่มันพลิก สำหรับอันนี้ก็คือว่าเป็นยันต์เมตตามหานิยม ก็จะค้าขายร่ำรวย คือคนจะมานิยมชมชอบเราอะไรอย่างนี้ ถ้าเราใช้ยันต์นี้อย่างถูกวิธีอะไรแบบนี้